หลวงปู่ศรีจันทร์ วัณณาโภ วัดศรีสุทธาวาส วัดเลยหลง อำเภอเมือง จังหวัดเลย ชื่อเดิมท่านชื่อศรีจันทร์ จันทิล่า เกิดเมื่อวันพุธขึ้น 13 ค่ำเดือนยี่ ปีมะโรง พุทธศักราช 2447 ซึ่งตรงกับวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2447 ณ บ้านฟากเลย ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย บิดาของท่านชื่ออำมาตย์เพียฤทธิ์หรือลีจันทิล่า มารดาของท่านชื่อนางตุจันทิล่า หลวงปู่ศรีจันทร์เป็นบุตรคนที่ 12 ของครอบครัวที่มีฐานะดี ในสมัยเป็นเด็กท่านได้รับความอบอุ่นจากบิดามารดาอย่างดียิ่ง พออายุได้เกณฑ์เข้าโรงเรียน บิดาของท่านได้นำไปฝากเพื่อศึกษาเล่าเรียน ณ โรงเรียนประจำอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ท่านสามารถศึกษาเล่าเรียนได้ในเกณฑ์ดีพอใช้ เป็นเด็กที่เชื่อฟังบิดามารดาและญาติพี่น้องเสมอ เมื่ออยู่ที่โรงเรียนก็เป็นที่รักใคร่จากครูบาอาจารย์มาก ท่านเป็นคนเงียบพูดน้อย แต่มีสติปัญญาดี จิตใจมีความเมตตาปราณี อ่อนโยน มีความสงสารสัตว์ ไม่ชอบการเบียดเบียน ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ ท่านมีความเข้าใจว่าทุกชีวิตที่เกิดมาย่อมมีความรักตัวกลัวตาย กลัวเจ็บ กลัวไข้ ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้นการเบียดเบียนกันจึงเป็นเหตุให้ผู้ถูกเบียดเบียนเกิดทุกขเวทนา มีเวรกรรมต่อกันหาที่สิ้นสุดลงไม่ได้ ท่านจึงพึงระวังไม่ให้เกิดบาปกรรม และระวังมาตั้งแต่สมัยเด็กไปจนกระทั่งอุปสมบท การศึกษาในสมัยนั้นยังไม่กว้างขวาง หากใครมีความประสงค์ที่จะก้าวหน้าต่อไป ก็จะต้องศึกษาในแหล่งนักปราชญ์ตามวัดวาอารามนั่นเอง ขณะนั้นท่านมีอายุได้ 15 ปีเต็ม ในปีพุทธศักราช 2461 ท่านจึงได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดศรีชมชื่น ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย โดยพระครูวาดเป็นพระอุปัชฌาย์ พอได้บวชเป็นสามเณรแล้ว ท่านก็เข้าศึกษาทางด้านพระปริยัติธรรม การศึกษาพระวินัยนั้น ท่านมีความสนใจมากในการศึกษาด้านการปกครองหมู่คณะ ท่านจึงได้ออกเดินทางมาอยู่จำพรรษาที่กรุงเทพ และได้พำนักที่วัดสัมพันธวงศ์ ภายหลังท่านได้แปรยติเป็นสามเณรฝ่ายธรรมยุตเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2462 โดยสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์เป็นพระอุปัชฌาจารย์ พระมหารัชมังคลาจารย์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในปีพุทธศักราช 2466 ท่านได้อุปสมบทต่อ โดยได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระอุปัชฌาย์อาจารย์ของท่านให้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ณวัดสัมพันธวงศ์โดยสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์เป็นพระอุปัชฌาจารย์ พระมหารัชมังคลาจารย์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ภายหลังจากอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เจริญข้อวัดพระธรรมวินัยตามแบบฉบับท่านผู้รู้ทั้งหลายอันเป็นเกียรติประวัติแก่ท่านในการต่อมาแล้วหลวงปู่ศรีจันทร์ท่านได้มีความพยายามที่จะศึกษาหาความรู้แก่ตนเองให้ได้มากขึ้น ในปีพุทธศักราช 2467 หลวงปู่ศรีจันทร์ วัณณาโภได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างยิ่งยวดจนสามารถสอบนักธรรมชั้นเอกในสนามหลวงได้ เมื่อครั้งท่านอยู่จำพรรษาที่วัดสัมพันธวงศ์แม้ว่าท่านจะมีการศึกษาทางด้านพระปริยัติธรรม แต่ส่วนลึกของจิตใจท่านในยามนั้นหลวงปู่มีความสนใจประพฤติปฏิบัติภาวนาธรรมมากและท่านได้เริ่มต้นปฏิบัติทางด้านพระกรรมฐานที่วัดสัมพันธวงศ์อีกด้วยซึ่งสามารถกระทำควบคู่กันไปอย่างได้ผลท่านได้ถือข้อวัดไว้อย่างเคร่งครัดเช่นฉันในบาตรฉันหนเดียวรักษาความสันโดษไม่ชอบคลุกคลีกับหมู่คณะถ้าแม้ยามใดว่างจากภารกิจอื่นแล้วหลวงปู่ศรีจันทร์จะเข้าที่บำเพ็ญเพียรภาวนาทันที ต่อมาท่านได้บุกบั่นไปนมัสการหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและได้ฝากตนเป็นศิษย์ในสายพระกรรมฐานรูปหนึ่งหลวงปู่ศรีจันทร์ได้รับอุบายธรรมจากพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโตในแนวทางปฏิบัติทางจิตโดยอาศัยการเจริญสมณธรรมในป่าภายหลังจากได้รับอุบายธรรมปฏิบัติจากหลวงปู่มั่นแล้ว ท่านก็ขวนขวายหาทางปฏิบัติธรรมในป่าดงพงไพรทันทีหลวงปู่ได้เคยออกเดินธุดงค์อาศัยตามป่าตามภูเขาต่างๆหลายแห่งเพื่อบำเพ็ญเพียรภาวนาธรรม ต่อมาหลวงปู่ศรีจันทร์ วัณณาโภได้กลับมาที่จังหวัดเลยเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสะอาดแต่เดิมตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเลยทำให้ถูกแม่น้ำกัดเซาะจึงได้ย้ายจากที่เดิมเมื่อปีพุทธศักราช 2489 มาตั้งอยู่ที่ดอนเลยหลงซึ่งห่างจากที่เดิม1 กิโลเมตรในขณะนั้นหลวงปู่ศรีจันทร์ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระธรรมวราลังการและถือว่าเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกแล้วเปลี่ยนชื่อจากวัดศรีสะอาดเป็นวัดศรีทีปารามต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวัดศรีสุทธาวาสมีเนื้อที่จำนวน38 ไร่เศษ ปัจจุบันเป็นสถานที่ตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมศรีจันทร์วิทยาศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดศรีสุทธาวาสมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีล้านช้างและโรงเรียนการกุศล ของหลวงปู่ศรีจันทร์ วัณณาโภ หลวงปู่ศรีจันทร์มรณภาพเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม แต่ไม่ทราบปีที่แน่ชัด ทราบแต่เพียงว่าทางวัดศรีสุทธาวาสได้จัดงานวันบูรพาจารย์ โดยเรียนเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมรำลึกถึงหลวงปู่ศรีจันทร์ วัณณาโภ เนื่องในวันครบรอบวันมรณภาพปีที่ 10 ในวันที่ 28-29 ธันวาคม 2550 นี้เอง ครั้งยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ หลวงปู่มักจะคอยให้คำชี้แนะแก่นักปฏิบัติธรรม ที่เดินทางมาพบเพื่อค้นคว้า หาทางพ้นทุกข์อยู่เป็นนิจ หลวงปู่มักกล่าวสอนอยู่เสมอว่า การปฏิบัติพระกรรมฐานนี้มีทางออกที่ดี เพราะสามารถยกระดับจิตความคิดทางใจให้พ้นออกจากกองทุกข์ที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานอย่างสิ้นเชิง สำหรับธรรมะที่น่าสนใจของหลวงปู่ศรีจันทร์มีหลากหลายด้วยกัน จึงจะขอน้อมนำมาเสนอดังต่อไปนี้ สมัยนี้เป็นสมัยที่โลกวุ่นวายเนื่องมาจากเศรษฐกิจบ้าง จากภัยต่างๆ มีโจรภัยบ้าง อุทกภัยบ้าง อัคคีภัยบ้าง และเกิดอุปัทวเหตุต่างๆ มีรถชนกันบ้าง และจี้ปล้นข่มขืน เรียกค่าไถ่กันบ้าง ทำให้เกิดความหวาดเสียวสะดุ้งกลัว หาความสงบสุขได้ยาก จึงมีบางท่านบางหมู่ บางเหล่า อยากจะแสวงหาธรรมะสำหรับปฏิบัติทำให้จิตใจสงบ เยือกเย็นไม่เป็นที่เดือดร้อนวุ่นวายไปตามโลก ผู้มีสันติคือความสงบย่อมมีใจเยือกเย็นเป็นสุข มีความสุภาพอ่อนโยน นิ่มนวล มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส น่ารัก ไม่อิจฉา ไม่พยาบาทใคร เปี่ยมไปด้วยพรหมวิหารธรรม เมื่อมีอุปสรรคหรืออันตรายเกิดขึ้น ย่อมมีจิตใจเข้มแข็ง ใช้สันติของตนโดยธรรม เอาชนะอุปสรรคหรืออันตรายเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปโดยสวัสดี ถ้าเป็นผู้ปกครองเขาก็สามารถทำหมู่คณะของตนให้ปลอดภัยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ สมาธิภิกขเวภาเวทะสมาหิโตยถาภูตังปชานาติ แปลว่าภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยังสมาธิให้เกิด ชนผู้มีจิตเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ความจริง เพราะเหตุไรพระศาสดาจึงทรงชักนำในอันบำเพ็ญสมาธิ เพราะใจที่ได้อบรมดีแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่ คนเราจะทำจะพูดดีหรือเสียก็เพราะใจ ลำพังกายเหมือนรูปหุ่น ใจเหมือนคนชัก รูปหุ่นจะกระดิกพลิกแพลงไปเท่าไรก็ส่อใจของคนชัก ฉันใดอาการกายวาจาจะเป็นไปอย่างไรก็ส่ออาการของใจฉันนั้น อีกอย่างหนึ่งกายเหมือนเรือใจเหมือนนายเรือถ้านายเรือไม่ได้รับการฝึกหัดชำนิชำนาญหรือประมาทไปก็จะพาเอาเรือไปเป็นอันตรายเสียต่อเป็นผู้ได้ศึกษาและมีสติจึงจะสามารถพาไปถึงท่าฉันใดใจก็ฉันนั้นที่ชั่วและปล่อยให้ใจระเริงก็ชักจูงใจให้ประพฤติชั่วทางกายวาจามีประการต่างๆล้วนแต่เป็นส่วนเสียหายถ้าได้รับการอบรมในทางดีจึงจะชักจูงในทางดีท่านกล่าวว่าใจที่ไม่ได้อบรมอาจทำคนให้ฉิบหายยิ่งกว่าโจรหรือคนมีเวรจะทำให้เสียอีกใจที่ได้รับการอบรมอาจทำได้ดียิ่งกว่าบิดามารดาและญาติผู้รักใคร่จะพึงทำให้ได้ เพราะเหตุนั้นพระศาสดาผู้ทรงพระกรุณาใหญ่แสวงหาประโยชน์แก่ประชาชนจึงได้ทรงชักนำในอันบำเพ็ญสมาธิสมาธินั้นพึงรู้อย่างนี้ใจนี้อบรมดีแล้วย่อมเห็นอรรถเห็นธรรมชัดแจ้งทำอะไรย่อมจะสำเร็จแต่ใจนี้โดยปกตินี้อารมณ์ไม่ดีเข้าขัดขวางไม่ให้แน่แน่วลงได้ซึ่งเรียกว่านิวรณ์คือธรรมอันกั้นจิตไม่ให้บรรลุความดีนิวรณ์ท่านแจกเป็นห้าคือความกำหนัดด้วยอำนาจกิเลสกามเรียกกามฉันทะหนึ่งความงุ่นง่านด้วยกำลังโทสะอย่างสูงถึงให้จองล้างจองผลาญผู้อื่นเรียกชื่อตามอาการถึงที่สุดว่าพยาบาทหนึ่งความท้อแท้หรือคร้านและความง่วงงุนรวมเรียกว่าถีนมิทธะเพราะเหตุหดหู่แห่งจิตเหมือนกันนี้จัดเป็นนิวรณ์อีกหนึ่งความฟุ้งซ่านหรือคิดพล่านและความจืดจางเร็วรวมเรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะเพราะเหตุกำเริบไม่อยู่ที่แห่งจิตเหมือนกันนี้จัดเป็นนิวรณ์อีกหนึ่งความลังเลไม่แน่ลงได้เรียกวิจิกิจฉา สมัยใดนิวรณ์ห้าอย่างนี้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งครอบงำจิตบุคคลย่อมไม่คิดเห็นอรรถเห็นธรรมเมื่อเป็นเช่นนี้ย่อมไม่อาจประกอบกิจให้สำเร็จประโยชน์ตนประโยชน์ท่านการทำจิตให้ปลอดจากนิวรณ์เหล่านี้รักษาให้แน่วแน่ชื่อว่าสมาธิ สมาธินี้เป็นกำลังสำคัญในอันจะให้คิดเห็นอรรถธรรมและเหตุผลอันสุขุมลุ่มลึก พระศาสดาจึงตรัสไว้ในพระบาลีว่าสมาหิโตยถาภูตังปชานติแปลว่าผู้มีใจตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ตามเป็นจริง ใจดวงเดียวนึกพร่าไปในอารมณ์ต่างๆย่อมคิดติดแลไม่เห็นทางต่อนึกดิ่งลงไปในอารมณ์เดียวเป็นสมาธิจึงจะคิดเป็นปรุโปร่งดุจน้ำบ่าไปหลายทางจะใช้กำลังพัดเครื่องจักรไม่ได้แรงเหมือนน้ำไหลบ่าลงทางเดียวฉะนั้นสมาธิก็คือรวมความคิดของใจให้ดิ่งลงไปในทางเดียวจึงเป็นกำลังอันใหญ่ให้แทงตลอดอรรถธรรมและเหตุผลอันสุขุม การเข้าสมาธิมีประโยชน์สองอย่าง 1. ทำให้กระแสจิตแรงกล้ามีแสงสว่างจ้ากว่าธรรมดาแสงสว่างนี้เรียกว่าปัญญาประโยชน์ของสมาธิในลักษณะนี้เราจะพูดสั้นๆว่าสมาธิทำให้เกิดปัญญาก็ได้พระบาลียืนยันก็มีว่าสมาธิปริภาวิโตปัญญามหัพพโลโหติมหานิสังโส สมาธิทำให้ปัญญาใช้ได้ผลมาก ประโยชน์ที่สองทำให้กิเลสหมดไป หมายความว่าจิตคนเราตามปกติย่อมเต็มไปด้วยกิเลสความรักความชังความหลงพอกพูนด้วยอารมณ์ทั้งดีทั้งร้ายจนกระทั่งได้ชื่อว่าปุถุชนคนหนา ทีนี้จิตที่ถูกควบคุมเข้าสู่วงจำกัดทีละชั้นทีละชั้นนั้น จะทำได้ต่อเมื่อจนสละอารมณ์อันรุงรังออกจากจิตให้มากที่สุดจึงจะเข้าสมาธิชั้นในในได้เปรียบเหมือนว่ามีประตูอยู่8ชั้นชั้นนอกกว้างแล้วก็แคบเข้าตามลำดับคนคนหนึ่งหาบของมารุงรังจะเข้าประตูนั้นต้องทิ้งหาบอย่างน้อยก็ข้างหนึ่งจึงจะเข้าได้พอไปถึงประตูที่สองถ้ายังหิ้วของอยู่ก็เข้าไม่ได้ต้องทิ้งหิ้งพอจะเข้าประตูที่สามต้องทิ้งหอจนกระทั่งเหลือแต่ตัวจึงจะเข้าสู่ประตูสุดท้ายได้ฉันใดก็ฉันนั้นจิตจะต้องปล่อยอารมณ์เลวร้ายเรื่อยไปจึงจะเข้าฌานโดยลำดับไปจนถึงฌานที่8ได้ท่านผู้ได้รูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีก็ยังเป็นส่วนโลกิยะอยู่จุติจากอัตภาพนั้นแล้วย่อมไปเกิดในพรหมโลกตามกำลังญาณของตนส่วนผู้ปฏิบัติด้วยการชำระกายวาจาใจของตนให้บริสุทธิ์สะอาดผ่องใสจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองมีราคะโลภะโทสะโมหะเป็นต้น ด้วยศีลสมาธิปัญญาก็จะได้บรรลุมรรคผลสมประสงค์ทุกประการรวมความว่าสมาธิมีประโยชน์สองอย่างคือ 1. ทำให้ดวงปัญญาแก่กล้า 2. ทำให้บรรลุนิพพาน